ถนนข้าวสาร เป็นถนนในท้องที่แขวงตลาดยอด เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เชื่อมระหว่างถนนตะนาว และถนนจักรพงษ์ ซึ่งเป็นถนนในย่านบางลำพู และแหล่งค้าขายที่สำคัญในเกาะรัตนโกสินทร์ สมัยก่อน ถนนข้าวสาร เป็นเพียงแค่ถนนเล็กๆ ที่คนไม่พลุกพล่าน มีเกสต์เฮาส์จำนวนไม่มาก และสินค้าราคาถูก ปัจจุบัน ถนนข้าวสาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งมาจากหลายประเทศทั่วโลก ตามถนนเต็มไปด้วยสินค้าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้า กางเกง แผ่นเพลง แผ่นหนัง นาฬิกา รวมไปถึงร้านอาหาร และบริการต่างๆครบวงจร บนถนนข้าวสารแห่งนี้ คุณสามารถหาซื้อสินค้าที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้เช่นกัน ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนไทยและชาวต่างชาติให้เดินช้อปปิ้งและเพลิดเพลินไปกับสินค้ามากมายที่ตั้งเรียงรายอยู่บนถนนข้าวสาร เมนูที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาเดินถนนข้าวสารแห่งนี้ คือผัดไทย ข้าวโพดอบเนยร้อนๆ บาร์บีคิว โรตี ข้าวเหนียวมะม่วง และอีกหลากหลายเมนู ตลอดแนวถนนข้าวสารยังเป็นร้านอาหารและร้านขายสินค้าอย่างเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เครื่องประดับ งานศิลปะ ของแต่งบ้าน ซึ่งเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงประมาณตีสองสามารถเดินทางไปถนนข้าวสารได้ทั้งรถยนต์ รถแท็กซี่ และรถโดยสารประจำทาง สายที่ สาม หก สิบห้า สามสิบ สามสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า และ แปดสิบสอง